อาหารประจำชาติของประเทศไทยคือต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งเป็นอาหารจานโปรดของคนไทยมานาน จัดเป็นอาหารประจำชาติที่ปัจจุบันได้รับความนิยมไปถึงนานาประเทศ ต้มยำกุ้งเป็นอาหารที่มีไขมันน้อย ให้พลังงานต่ำมาก และให้ประโยชน์จากสมุนไพรที่มาใช้ในการประกอบอาหาร อาหารประจำชาติของประเทศเวียดนามคือ เปาะเปี๊ยะ เปาะเปี๊ยะเวียดนามเป็นหนึ่งในอาหารพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเวียดนาม แผ่นเปาะเปี๊ยะทำจากแผ่นแป้งที่ทำจากข้าวเจ้า โดยไส้เปาะเปี๊ยะอาจเป็นไก่ หมู กุ้ง ห่อรวมกับผักต่างๆ นับเป็นอาหารยอดนิยมที่สามารถรับประทานได้ทั่วไปในเวียดนาม อาหารประจำชาติของประเทศมาเลเซีย คือ นาซิเลอมัก นาซิเลอมักเป็นอาหารมลายู นิยมกินโดยทั่วไปในมาเลเซีย อาหารประจำชาติของประเทศลาวคือ ซุปไก่ ซุปไก่เป็นแกงรสชาติหวาน อร่อย กลมกล่อม ที่มีส่วนผสมสำคัญได้แก่ตะไคร้ ใบสะระแหน่ กระเทียม หอมแดง รวมถึงรสชาติเปรี้ยว เผ็ด ที่มาจากมะนาว และพริก รับประทานร้อนๆ กับข้าวเหนียว อาหารประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์คือ อโดโบ อโดโบเป็นอาหารยอดนิยมของประเทศฟิลิปปินส์ ทำจากเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ที่ผ่านการหมักและปรุงรส โดยจะใส่น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วขาว กระเทียมสับ ใบกระวาน พริกไทยดำ นำไปทำให้สุกโดยอบในเตาอบหรือทอด อาหารประจำชาติของประเทศสิงคโปร์คือ ลักซา ลักซาเป็นอาหารขึ้นชื่อของประเทศสิงคโปร์ ลักซามีลักษณะคล้ายก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่กะทิ ทำให้รสชาติเข้มข้น คล้ายคลึงกับข้าวซอยของประเทศไทย อาหารประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย คือ กาโดกาโด กาโดกาโดเป็นอาหารยอดนิยมของประเทศอินโดนีเซีย ประกอบด้วยผักและธัญพืชหลากหลายชนิด ทั้งแครอท มันฝรั่ง กะหล่ำปลี ถั่วงอก ถั่วเขียว นอกจากนี้ยังมีเต้าหู้และไข่ต้มสุกด้วย อาหารประจำชาติของประเทศกัมพูชา คือ อาม็อก อาม็อกเป็นอาหารยอดนิยมของกัมพูชา ลักษณะคล้ายคลึงกับห่อหมกของไทย อาหารประจำชาติของประเทศบรูไนคือ ดารุสซาลาม ดารุสซาลาม มีลักษณะเด่นคือ เหนียวข้น คล้ายข้าวต้มหรือโจ๊ก ไม่มีรสชาติ อาหารประจำชาติของประเทศเมียนมาคือ หล่าเผ็ด หล่าเผ็ดเป็นอาหารยอดนิยมของประเทศเมียนมา โดยการนำใบชาหมักมารับประทานกับเครื่องเคียง เช่น กระเทียมเจียว ถั่วชนิดต่างๆ งาคั่ว กุ้งแห้ง ขิง มะพร้าวคั่ว เรียกได้ว่ามีลักษณะคล้ายคลึงกับเมี่ยงคำของประเทศไทย